สวัสดีครับนักเรียนโอเคครับในวันนี้ก็จะมาเริ่มเรียนนะครับในวิชาฟิสิกส์ เรื่องแรกๆนะครับที่จะต้องเรียนในห้องเรียนก็คือเรื่องของหน่วย นะจะเป็นบทแรกๆเลยที่จะมีการคำนวณนะครับแล้วก็ต้องใช้ความจำนิดหน่อยนะครับโอเคในวิชาฟิสิกส์ของเราเนี่ยจะมีเรื่องของหน่วยเนี่ยขึ้นมานะครับสิ่งที่นักเรียนจะต้องมีความจำนะครับคือต้องใช้จำเอาก่อนในครั้งแรกนะครับก็คือหน่วยตามนี้เลยนะครับเขาเรียกเป็น prefix นะมีตัว G ตัว M ตัว K นะครับตัว C ตัว M เล็ก ตัว มิวแล้วก็ตัว N เหล่านี้คือต้องจำก่อนนะครับโดยที่มันจะแบ่งเป็นอย่างนี้เราดูนะเริ่มต้นจากใหญ่นะครับหน่วยที่ใหญ่สุดก็คือณที่นี้ก็คือเป็นตัวจิกะจิกะเนี่ยมีค่าเท่ากับเลข10กำลัง9ต้องจำไปก่อนนะครับ และ ตัว M ก็คือเมกะ10กำลัง6ตัว K ดูนะฮะมันลดหลั่นทีละ3นะครับ10กำลัง3ดูโอเคนะ กิโล เมกะจิกะนะครับเพิ่มทีละ3ขึ้นไปตัว C เนี่ยเซนติก็ใช้เยอะนะครับใช้เยอะก็คือเรื่องของเซนติเมตรอะไรต่างๆเหล่านี้นะต้องใช้นะครับ10กำลังลบ2หรือว่า1ส่วน100ดูต่อนะครับคำว่ามีความหมายนะมิลลิดูนะมิลลิก็คือ10กำลังลบ3 1ส่วนพันนะครับทีนี้มันจะลดลงไปทีละกำลัง3แล้วลองดูนะจากกำลังลบ3นะครับมันจะกลายเป็นกำลังลบ6ไมโครลบ6แล้วก็นาโนนะครับ10กำลังลบ9เขียนแบบนี้ให้จำง่ายๆนะครับมีตัว C ตัวเดียวที่แตกต่างจากเพื่อนนอกนั้นเพิ่มทีละ3ลดทีละ3นะตามรูปภาพนี้เลย จำก่อน2วินาที โอเคหมดเวลา <laughs> สมมติจำได้นะครับจำได้แล้วทีนี้ลองมาดูการเปลี่ยนหน่วย ตัวอย่างที่1นะครับที่มักจะใช้กันก็อย่างเช่นจากเซนลองดูนะครับสมมติสัก3เซนจะเท่ากับกี่เมตร นะฮะให้มันเป็นระบบ SI unit นะครับในการเปลี่ยนหน่วยจากเซนให้เป็นเมตรเราก็ได้ว่า3นะครับยกขึ้นมาก่อนนะเซนติเมตรนะครับเหมือนเดิมทีนี้หลักการเปลี่ยนหน่วยเนี่ยเราจะดึงหน่วยที่ต้องการเปลี่ยนเนี่ยลงมาหารนะครับลงมาหารเลย ซึ่งในความเป็นจริงมันคือการคูณเข้าหารออกนะครับเนี่ยมีค่าเท่าเดิมไม่เปลี่ยนแปลง อันนี้เราจะคงไว้นะครับทดไว้ในใจไม่ต้องเขียน ตัว m ตัวนี้จากนั้นให้ตัดเฉพาะตัวหน่วยทิ้งไปนะครับก็คือตัว m ปึ๊บปึ๊บ เฉพาะตัวหน่วยนะครับอันนี้เรียกว่าตัวคำอุปสรรคหรือว่าเลขยกกำลังตัว c นะข้างหลังคือหน่วย ดังนั้นนะครับเหลือเป็น3คูณ10กำลังลงเลยนะเทียบเลยนะครับก็คือกำลังลบ2เมตรนะครับเหมือนเดิมอันนี้คือตอบแล้ว ประมาณนี้ อีกอันหนึ่งนะครับ อันที่2สมมติสัก7หน่วยเป็น ไมโครเมตรจะเท่ากับกี่ กิโลเมตร ลองดูนะครับถ้าเจอแบบนี้จะเปลี่ยนยังไง จะเปลี่ยนยังไง โอเคก็เหมือนเดิมนะครับ step เดิมใช้หลักการที่ผมพูดที่อาจารย์พูดไปนะครับก็คือดึงตัวโจทย์เนี่ยเขียนลงมาตั้งไว้เหมือนเดิมก่อน แล้วก็หารด้วยตัวที่ต้องการเปลี่ยนนะครับก็คือหารด้วยนะที่นี้คือกิโลเมตร นะฮะเราทดกิโลเมตรไว้ในใจนะครับข้างบนไม่ต้องเขียนนะเขียนแค่นี้พอนะครับจากนั้นตัดเฉพาะตัวหน่วยทิ้งไปก็คือตัดตัวหลังทิ้งนะหน่วยเมตรหน่วยเมตรทิ้งไปนะครับมันก็จะได้เป็น7คูณ10กำลังไมโครก็มาดูเทียบนะกำลังลบ6กิโลก็คือ10กำลังดูนะครับกำลัง3เอามาใส่เลย แล้วก็ย้ายตัวยกกำลังขึ้นมานะครับเป็นลบ6จากตัวเศษส่วนนะครับตัวนี้ย้ายขึ้นมาอยู่ข้างบนก็คือเป็น10กำลังลบ3จากบวกเป็นเครื่องหมายลบ ได้เป็น7นะครับคูณ10กำลังปึ๊บปึ๊บกำลังลบ9กิโลเมตร โอเคลักษณะก็คือประมาณนี้นะฮะทีนี้นะครับเดี๋ยวเราดู หน่วยอื่นบ้าง ถ้าเป็นอย่างอื่นนะครับก็ลองดูนะสมมติว่าเอาเป็น ข้อที่3นะครับสมมติเอาเป็นตัวเลข4อาจารย์เอาเป็นเท่าไหร่ดี นาโนเมตรต่อด้วยวินาทีต่อด้วยมิลลิ sec นะครับลองแบบหน่วยอย่างนี้ดูแล้วกันนะเป็นหน่วยของความเร็วนะครับนาโนเมตรต่อ millisec อยากเปลี่ยนให้มันเป็น กิโลเมตรต่อด้วย วินาทีลองดูว่าจะเปลี่ยนยังไงสมมติต้องการเปลี่ยนให้เป็นหน่วยอย่างเงี้ยจะเปลี่ยนยังไงนะครับหลักการเหมือนเดิม ทำไปพร้อมกันเลยนะครับพวกเราโอเค ก็ ตั้งขึ้นมานะครับเป็น4นาโน4นาโนเมตรหารด้วย millisec นะครับหรือมิลลิวินาทีตั้งไว้แล้วก็เอาตัวนี้ลงหารนะครับต้องการเปลี่ยนก็หารลงไปด้วย กิโลเมตรต่อวินาทีแต่แบบนี้ไม่นิยมเขียนนะครับเขียนแล้วมันดูวุ่นวายมันงงแล้วก็ใช้หลักการตอนประถมที่เราเคยเรียนนะครับ ทำยังไงเอ่ยก็คือเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษส่วนซะ คูณด้วยดูนะก็เป็น วินาทีหารด้วยกิโลเมตร จากนั้นก็เข้าสู่ฟอร์มเดิมก็คือตัดตัวเฉพาะตัวหน่วยทิ้งไปนะครับก็ตัดได้ตัว m ตัว m วินาทีวินาทีตัดได้ไป เพราะฉะนั้นครับมันได้เป็นเท่าไหร่เอ่ย เหลือเป็นนาโนนะครับ4คูณ10กำลังนาโนตะกี้นึกภาพนะครับตะกี้คือกำลังลบ9นั่นเองหารด้วยมีอะไรบ้างข้างล่างก็คือมิลลิลบ3คูณกับกิโลก็คือกำลัง3นะครับก็ได้เป็น4คูณกับ10กำลังลบ9เหมือนเดิมข้างล่างนะครับข้างล่างจะเห็นว่าเป็นกำลัง1นะฮะเห็นว่ามันหมดไปนะครับก็ตัดทิ้งไป ก็คือได้เท่านี้หน่วยของเราก็คือเป็นกิโลเมตรต่อวินาที โอเค จะงงไหมไม่งงเนาะ อีกอันนึงนะครับ ก่อนจะจบนะครับ ตรงนี้ขออีกข้อหนึ่งไอ้ข้อนี้ก็ใช้เยอะนะครับ ใช้เยอะเหมือนกัน ตัวอย่างที่4นะ ตัวอย่างที่4อย่างเช่น พวกหน่วยของตารางพื้นที่นะครับ แล้วก็หน่วยของปริมาตรคือลูกบาศก์นะสมมติว่า ตาราง มิลลิเมตร จะเท่ากับกี่ตารางเมตร เนี่ยโอเค <laughs> โทษทีโอเคนะครับ เท่ากับกี่ตารางเมตร ตามนี้เราก็ได้ว่านะครับทำเหมือนเดิมเลย แต่ว่าให้เข้าใจนะครับไอ้เจ้าหน่วยตรงนี้มันเป็นการเขียนลดฟอร์มนะครับ จริงๆแล้วมันก็คือเป็นยกกำลังสองทั้ง2ตัวนะเขียนจริงๆคืออย่างนี้นะครับ แล้วก็ค่อยเอาตัวที่ต้องการเปลี่ยนเนี่ยลงมาหาร ฟึบตัดโชะไปนะครับ จะกลายเป็น10กำลังลบ3ทั้งหมดกำลัง2หรือเท่ากับ10กำลังลบ6ตารางเมตรนั่นเอง จะใช้ในเรื่องของการหาค่าความหนาแน่นนะครับ ในการวัดของสารละลายตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ดูว่าปริมาตรเท่ากับเท่าไหร่ เอาไปคำนวณเป็นหน่วยของลูกบาศก์เมตร แบบนี้ต้องใช้นะครับ ต้องใช้จริง โอเค <coughs> ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ เป็นเทคนิคการนำเสนอนะครับ เรื่องของหน่วยพื้นฐานสำหรับนักเรียนชั้นม.ต้นนะครับ ขึ้นมาชั้นม.ปลาย เอาว่าดูทบทวนแล้วหาโจทย์ตัวอย่างเนี่ยอย่างอื่นนะครับ ประกอบไปด้วยก็จะยอดเยี่ยมเลยนะลองฝึกทำดูนะครับ ฝึกทำดู โอเค วันนี้ก็สวัสดีครับ